สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวโทรศัพท์รุ่น true และรุ่น true แต่รุ่น true ที่เราจะรีวิวนะคะ มันจะมี2แบบด้วยกัน วายานะวายามาเต้นอยู่ข้างๆเรา นี่ไง วายานะคะวายาใส่กระตุก นี่นะก็ นี่มี2เครื่อง เครื่องนี้แตกเยอะกว่าเครื่องนี้ดูเครื่องนี้แตกน้อยๆค่ะเดี๋ยวจะมารีวิวเครื่องที่แตกน้อยๆก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้นะคะของพี่ส้มโอ เราจะรีวิวของพี่ส้มโอก่อนก็คือเครื่องแตกน้อยๆค่ะ พี่ส้มโอก็ติดสติกเกอร์รูปหมีบังคำว่า true ไว้นะคะ ก็คือรุ่นของมันนะคะบังรุ่นมันเอาไว้นะคะ เป็นหมีน่ารักมากเลยนะคะตะมุตะมิจริงๆนะคะ คือรุ่น true แบบนี้มันจะมีกล้องอยู่ตรงนะตรงนี้นะคะ แบบว่าตรงข้างๆ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันเลย นี่เดี๋ยวเราดูข้างนอกก่อน อันนี้มันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่เหมือนกับเครื่องนี้ เปิดเข้าไปดูเลย มีรหัส พี่ส้มโอมีรหัส ก็เครื่องนี้ก็ดี สวยด้วยนะคะ ดูสิคะ และมาดูเครื่องที่แตกเยอะกันเลยนะคะ อันนี้เป็นของพี่เตยนะคะ ติดอันนี้ไว้ข้างหลังด้วยนะคะ เป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะ ตอนนี้มันพังแล้วเนี่ย มันอ่อนแล้วนะคะ กล้องมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงกลาง ก็สวยดี กล้องอยู่คนละด้านกันข้างหน้า ดู มันจะอยู่คนละด้านนะ อันนี้อยู่ข้างนี้ อันนี้อยู่ข้างนี้ เนี่ย เห็นไหมนะคะ ก็ดี เนี่ยที่เราบอกไปจะไม่เหมือนกับอันเครื่องนี้นะคะ เห็นไหมตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหมตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้ นั่นแหละ แต่พวกลูกศรกับตรงวงกลมมันจะเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น 4G แต่อันนี้ไม่รู้กี่ G นะ อาจจะไม่มีเลยนะคะ 4G 4G นะคะ ก็ดีอยู่นะคะ
เดี๋ยวเราจะมาให้ดูข้างในกันนะ คือข้างในเขาเอาถอดแบตออก
เหรอ
ใช่ ดูนะ มาแกะให้เห็นกับตาเลย
ข้างในถอดแบตเหรอ อ๋อจริงเหรอ ไม่รู้เนี่ย เขาถอดแบตออกจริงด้วย เฮ้ยทำไมเราไม่รู้เนี่ย พี่เตยมีซิมอยู่หนึ่งซิมนะคะ มันมีที่ใส่ซิมให้2อัน โหมูมันดีอ่ะ ก็ดีอยู่นะคะ
อันนี้นะคะเป็นโทรศัพท์ของพี่ฟ้า
อ๋อ อันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ของพี่ฟ้านะคะ คือเราบอกว่าเราจะมารีวิวสองเครื่องนี้ แต่วาย่านะคะ เอาของพี่ฟ้ามารีวิวเลย ก็เลยเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งก็คือ iPod ของพี่ฟ้าสีขาวนะคะ เครื่องนี้แค่นี้แล้วนะคะ เก็บไว้ก่อน
ทำรายการ
รีวิวนะคะพี่สมนะคะ เป็น iPod นะคะกำลังชาร์จแบตอยู่นะคะ
เตย
มาถ่ายรูปก่อน
เสียไหม
นี่นะ
พอไปโรงเรียนกันตาเธอกับพันเดชทัก
ไม่รู้ว่าของพี่เตยรหัสอะไรนะคะ
อุ้ยแก่
คุยกับซิรินะคะซิริพี่บ้ามากเลย
อันนี้ใช่ไหม
ซิริพี่บ้า
เขาออกจากหนองคาย
ถักเอาด้วยอย่างที่ว่าถักอะ
ถักตะกร้า
ถักกระเป๋า
ฮะ
ผู้พี่เขาออกกี่โมง
พี่ไหน
ผู้พี่โตล่าพี่เปโตอะ
หนูไม่รู้ แต่หนูรู้แค่ว่าพี่โตล่าไปไหนก็ไม่รู้
ป้า
ไม่มาคุยกับซิริเว้ย
ไม่
เออค่ะ พี่ฟ้ามาเอาของตัวเองคืนนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
รหัสอะไรเหรอ
กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไม่ได้เข้ารหัสด้วยนะเขาแค่กดปุ่มแชร์เฉยๆมันก็เข้าได้
อันนี้วัน เอ้ย
ค่ะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งเพื่อติดตามดูคลิปเราใหม่ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
อันนั้นวันศุกร์